สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่ามันเป็นความบังเอิญสุดๆเลยนะครับ ที่ ผมได้มาตรงบริเวณตรงนี้ที่เรียกว่ากิ่วหินนั่นเองนะครับ ทุกคน นะครับ ซึ่งขอบคุณความบังเอิญจริงๆนะฮะที่ทำให้เราแวะลงมาตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย จะไปแวะนั่งกินกาแฟที่บ้านแม่แจ่มนะครับ แม่แจ่มนะฮะไม่ใช่ม่อนแจ่มนะครับ แม่แจ่มมาเสร็จก็ขากลับก็ใช้เส้นทางนี้กลับ บังเอิญว่า แม่ค้าเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านที่ร้านกาแฟบอกว่าเดี๋ยวขากลับพี่ก็ลองไปแวะที่กิ่วหินดูสิสวยนะอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยเดินทางกลับแล้วก็มาแวะจอดแล้วก็ลงมาณบริเวณตรงนี้ซึ่งเป็นความแบบ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ มันเป็นสภาพของ ภูมิประเทศที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีผืนป่าที่สมบูรณ์มากๆที่หนึ่งเลยที่ผมเคยเห็นมานะครับ ผมก็เลยเอาบรรยากาศเหล่านี้มาฝากทุกคนนะฮะ ให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าตรงนี้จริงๆนะฮะสุดลูกหูลูกตาที่เรามองไปเนี่ย เราจะไม่เห็นรอยแหว่งของป่าเลยนะครับ มันจะคลึ้มเขียวไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะฮะที่ปกคลุมไปทั้งภูเขา ที่สลับซับซ้อนไปจนสุดขอบฟ้าที่เราเห็นนะครับ
อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนกิ่วหินนะครับ ที่ความสูง 1,431 เมตรจากระดับน้ำทะเล ประตูสู่ลำปางปลายทางฝันครับ กิ่วหินครับผม บรรยากาศสุดยอดนะครับ สูดอากาศได้เต็มปอดนะครับทุกคน สวยมาก กิ่วหินกิ่วหินนะครับ ป่าไม้สมบูรณ์มากๆครับทุกคน สมบูรณ์มาก เห็นไหมครับไม่มีรอยแหว่งเลยนะฮะ ผมเห็นดอกไม้ป่าด้วย นะครับสีขาวข้างล่าง ตรงนี้จะมีสน3ใบด้วยนะครับ
นะฮะ ผมชื่นชมจริงๆนะครับว่า
ครับ
อยากเห็นผืนป่าที่มันสมบูรณ์แบบนี้ ในหลายๆพื้นที่ที่เคยไปมานะครับนะฮะ กิ่วหินนะครับผม
โอ้โหสภาพป่าสมบูรณ์มาก โอ้โห มีใบไม้สีม่วงด้วย <laughs> โอ้กุหลาบพันปีสีขาวครับ ปกติผมเห็นกุหลาบพันปีมันจะเป็นสีแดงนะฮะอันนี้เป็นสีขาว โอ้ งามได้เลยเนาะ ถ้าใครมีโอกาสมานะครับเส้นทางสายนี้ลองแวะเข้ามาชมนะครับ กิ่วหินนะครับ โอ้มันสุดยอดบรรยากาศมากครับ
แต่มันก็มีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยนะฮะ พยายามเดินไปแล้วก็ถือกล้องไปอย่างนิ่งที่สุดแล้วแต่ได้มาเท่านี้นะครับ แล้วความยาวของคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะแปลงให้เป็น แปลงระบบไม่ให้สั่นเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับมันก็ได้เท่านี้ แต่คลิปสั้นๆเนี่ยทำได้อยู่นะฮะก็เลยจะเห็นภาพบางทีจะเนียนนิ่งไปนะฮะแต่บางช็อตบางจังหวะนี่จะ สะเทือนไปตามแรงเดินที่ผมเดินไปแล้วก็ถือกล้องนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับและต้องขอบคุณความบังเอิญของผมจริงๆนะฮะที่แวะลงมาตรงบริเวณตรงนี้นะครับ
โอ้โห มีข้างบนนู่นดิ โอ้ ถ้ามีละอองฝนก็จะมีรุ้งอะ โอ้โห บรรยากาศเหลือเฟือมากๆ สุดๆ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้คว้าไม้กันสั่นมาด้วย สวยจริงๆ โอ้ นี่ครับที่มาของคำว่ากิ่วหิน ถ้าบริเวณตรงไหนมีสนสามใบขึ้นก็แสดงว่าภูมิอากาศตรงนั้นจะเย็นทั้งปีนะครับนะฮะ อันนี้ก็คือ ตระกูลสน เดี๋ยวผม ให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่เห็นไหมฮะ สวยมาก แสดงว่ามันมีน้ำหวานเพราะว่าผึ้งมันมา ดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้พวกนี้นะฮะ นะครับ เต็มเลย
เราจะเห็นถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าด้านล่างนะครับทุกคน เนี่ยครับ สวยมากนะครับ ที่มาของคำว่ากิ่วหินนะครับนะฮะ360 องศาก็บริเวณตรงนี้เป็นยอดสูงสุดของที่นี่นะครับ นะฮะก็จะเป็นหินนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามชมนะครับว่ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าไปไหนยังไง แล้วจะเอาบรรยากาศดีๆเอาอะไรที่มันสวยๆแปลกๆแล้วก็ที่น่าประทับใจมาฝากทุกคนนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับผมครับสวัสดีครับ